สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอม Ford โปรดีอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามในช่องทางของเพจ Facebook ให้แอมด้วยนะคะ มีคลิปรีวิวสวยๆ แล้วก็รูปส่งมอบรถสวยๆ ให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะสำหรับวันนี้ นะคะ เช่นเดิมเราจะมารีวิวรถส่งมอบให้ลูกค้ากันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เลยขออนุญาตมารีวิวก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งทั้งหมดที่แอมใส่เพิ่มให้ลูกค้าคันนี้นะคะ มาในรุ่นของ Ford XLT นะคะ มา พร้อมกับตัวเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะคะ แล้วก็ให้แรงม้าถึง 160 แรงม้านะคะ และก็ให้แรงบิดถึง 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดแต่งทั้งหมดที่แอมใส่เพิ่มให้ลูกค้าท่านนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อยากจะบอกว่าสวยงามมากดุดันมากนะคะ แล้วก็สุดโหดมากจริงๆ เหมาะสำหรับคนที่ชอบออฟโรดโดยเฉพาะเลยนะคะ อย่าพลาดที่จะชมคลิปนี้กันเลยนะคะ ค่ะเหมือนที่แอมเกริ่นเบื้องต้นนะคะว่าชุดของกันชนหน้าเหล็กคันนี้นะคะ สวยงามมากดุมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าสีดำแต่งโหดคันนี้มีอะไรแถมให้ลูกค้าฟรีๆกันบ้างนะคะ เอาชิ้นแรกนะคะที่เห็นเด่นชัดมากๆนะคะ จะเป็นตัวชุดกันชนหน้าแฮมเมอร์ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นแฮมเมอร์แท้ด้วยนะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ห่วงลากจูงให้นะคะ แล้วก็มีแข้งด้านใต้กันเศษหินดินทรายนะคะ กระเด็นเข้าตัวรถเนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้วยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ถอดทำการทิ้งแม้แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะ ที่เราใส่เพิ่มให้นะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าสีสุดโหดนะคะ นั่นก็คือสีดำล้วนนั่นเองนะคะ ไฟ LED ด้านหน้า 3 ดวงแบบเต็มเบ้านะคะ สวยงามมากจริงๆนะ แต่เราไม่ได้เปิดไฟให้ดูนะคะ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวไฟหน้า อันนี้ใส่เป็นไฟหน้ามัสแตงให้ด้วยนะคะ ทั้ง ครีบฉลามไฟ running daytime นะคะ แล้วก็วงแหวนเนาะที่เราใส่เพิ่มให้ด้วยนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ ติดสติกเกอร์สีแดงให้ ด้านบนอีกสักนิดนึงนะคะ จะเป็นตัว สกรูปนะคะ อันนี้เป็นสกรูปทรงแรดนะคะ ทรง ใหญ่ทรงเต็มฝากระโปรงนะคะ ทรงสูงสีดำด้านตัดสีดำเงาด้วยนะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ว่าสวยงามมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ เราอยากจะนำเสนอตัวแม็กยางนะคะ อันนี้บอกลูกค้าในทุกๆคลิปเนาะว่าตัวแม็กยางลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาแม็กลายไหนนะคะ ส่งเข้ามาให้เราดูเนาะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือกเป็นแม็กของซุสลายก้านนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวแม็ก พร้อมกับตัวยางนะคะ Maxxis Bravo 700 นะคะ ซีรีส์ยาง 2 6570 R/16 นั่นเองนะคะสำหรับชุดถัดมาด้านบนอีกสักนิดนึงนะคะ จะมา เป็นซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ เพื่อให้เข้ากับความดุดันของตัวแฮมเมอร์ด้านหน้านะคะ เป็นหมุดหลอกไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถใดๆเพิ่มทั้งสิ้นด้วยนะคะ ครอบโลโก้แก้มนะคะ ที่ใส่เพิ่มให้เนาะจากปกติเป็นสีเงินเงานะคะ กันสาดราวหลังคา ฟิล์มอันนี้ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์หนาบางได้นะคะ และก็รวมถึงตัวครอบ มือเปิดเบ้ากันรอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายกระบะอีกสักนิดนึงนะคะ ว่าแอมใส่เสริมเพิ่มอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะที่ขาดไม่ได้เลยเนาะจะเป็น roll bar หลังเหล็กของ Outlander นะคะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะรับน้ำหนักได้จริงด้วย บรรทุกได้จริงด้วยนะคะ มีห่วงให้ มีมือจับให้ทั้งสองข้างด้วยนะคะ มีห่วงสำหรับใส่ถาดแคมปิ้งด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวครอบไฟท้ายนะคะ อันนี้ที่เราใส่เพิ่มเติมให้ขาดไม่ได้เลยนะคะทำให้รถดูหล่อขึ้นมากได้จริงๆด้วยนะคะสำหรับ ในส่วนของท้ายกระบะนะคะ จะเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ มีห่วงลากจูงโอเมก้าสีแดงให้ยังคงเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดให้ลูกค้าด้วยนะคะ ดาบหลังอันนี้เราใส่ให้หมดเลย ดาบหลังเบ้ากันรอย Max Liner คู่ตัวโรงงานนะคะ เราใส่มาให้เบ็ดเสร็จเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอในส่วนของด้านหน้าอีกสักนิดนึงนะคะว่าเราจะแถมอะไรให้ลูกค้าอีกนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะว่าจะออกรถโปรโมชั่นเหมือนรถคันนี้ไม่ได้นะคะ เรามีบริการส่งมอบรถให้ลูกค้าฟรีๆนะคะ แล้วก็บริการด้านการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงพื้นที่นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรนะคะพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะแอมรับจัดให้ลูกค้าทุกอาชีพเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตนะคะ ลาไปด้วยรถสวยๆหล่อๆคันนี้ดุๆดันๆคันนี้นะคะ ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับ รถยนต์แต่ละรุ่นที่อยู่ในช่องของแอมนะคะ เข้าไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเดี๋ยวแอมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ